มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอากินลูกกินกินที่หนูลองเล่นๆอ่ะ หืมชามที่ ชามที่เท่าไหร่คะหายร้อนแล้ววันนี้กินไปกี่ชามลูกอร่อยมั้ย
สี่ชาม
เออจะทำอะไรอะคะลูก
จะทำหนอนจะทำไส้เดือน
ทำให้เดือนกินเป็นแก้วอย่าหกนะนั่นเละ สวัสดีวันนี้เรามา vlog เบาๆนะคะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะไปกับเด็กเด็กปิดเทอมแล้วไปกินร้านไหนลูก
กินร้านร้านใกล้ๆข้างวัด
เหมือนเดิมเหรอร้านเดิมเหรอ
ใช่
เขาติดร้านเดิมนะเดี๋ยวไปร้านเดิมนั่นแหละเป็นร้านประจำของเราเองแล้วก็เป็นร้านประจำของที่บ้านด้วยอ่ะเดี๋ยวเราขับรถก่อนแล้วกัน ติดไฟแดงแป๊บเพลงเนี้ยเพลงอะไรอ่ะเพราะจังเลยอ่ะ เพราะเนาะอุ้ยไฟแดงไฟเขียวแล้วไฟถึงแล้วจนถึงแล้วลูกปะ ไปกันนะ เหมือนเดิมนี่เลย พา เด็กเล่น
เหลือพันเดียวแล้ว
มีของเล่นให้เด็กเล่นด้วยอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ไหนดู ไม่เห็นงับเลยล่ะ
เอาก็หนูทำให้มันงับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอากินลูกกินกิน เธอเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแม่ ร้อนไหมเล่า ร้อนไหมอ่ะ ชามที่ ชามที่เท่าไหร่คะ
ฮะ
ชามที่เท่าไหร่
อะไรนะ
ชามที่เท่าไหร่
ห้า
สองสองอยู่เลย วันนี้จะกินกี่ชาม
หนูจะเอาชามหนูจะเอาชามที่หก
โอเคกินด่ะ หายร้อนแล้ว เออ วันนี้กินไปกี่ชามลูก
สี่
อืมอร่อยมั้ย
สี่ชาม
เออ ตบท้ายด้วยวันนี้ให้ซื้อ นม แล้วก็โอริโอมาจะทำอะไรอะคะลูก
จะทำหนอน
ฮะ
หนูจะทำไส้เดือนกิน
ทำให้เดือนกิน เราต้องทำยังไงอะ
ก็ ต้องทำแบบนี้แหละ
ไหนเอาเอาแกะหลอดก่อนใช่ไหมแกะหลอดแล้วยังไงต่อแกะหลอดห้าอัน
เอาหลอดมือ
อ่า
มัน
แล้วยังไงต่อ
จิ้มเสร็จจิ้มจิ้มจิ้มเสร็จแล้วก็
บีบ
เทลงไปเทลงไปเทลงไป
จูนมันจะกินได้ไหมอะลูก
ได้
ฮะ
ได้
ได้เหรอฉันต้องช่วยไหมเนี่ยพี่จูนแม่ต้องช่วยไหมอะ แม่ต้องช่วยไหมไม่ต้อง
โอริโอเดี๋ยวเอาที่หลัง
แล้วโอริโอต้องทำแบบไหนอะ
โอริโอต้อง ต้องทุบทุบเสร็จแล้วก็ให้มันเป็นเม็ดน้อยๆเป็นเม็ดน้อยๆก็เอาไปใส่นี่
ทุบ อ๋อเออเออหมดยัง หมดแล้ว หมดแล้วลูกเอาไปทิ้งแต่มันต้องตั้งเหรอหลอดต้องตั้งเหรอ ต้องทำแบบไหนล่ะหลอดมันต้องตั้งเหรอยังไงอะเอาจุ่มลงไปเลยได้ไหมอะเละแม่ว่าเละ
มันน้ำมันไม่พอ
เหรอเปลี่ยนไหม
มันต้อง ฮะ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นแก้วไหม เป็นแก้ว อย่าหกนะนั่น เรียบร้อยหกแล้ว เละ ทำไงต่อ อืมอย่าเพิ่งเดินไปไหนนะ
อืม
แล้วทำไง
อื
อ่าเดี๋ยวแม่เช็ดให้แป๊บนึงทุกคนจบที่
ม
นี่ ไอ้หยังโอริโออยู่ไหน มีแต่นม โอ้ย ป่วนจริงๆแล้วโอริโอจะใส่ตอนไหน
ใส่ตอนที่มันมันแข็ง
เออเอาใส่ตอนที่นมแข็งโอเค อ่ะอ่ะ